ครับวันนี้เราจะมาสอนการตั้งค่าเครื่องตอกบัตรนะครับ S สองหนึ่งศูนย์ P นะครับ เราก็เปิดฝาก่อนนะครับ เปิดฝาเสร็จปุ๊บ อันดับแรกนะครับ เราจะเห็นตรงนี้เลยเห็นไหมฮะ จะมีเครื่องหมายบวกกับลบ ข้างล่างจะมีสวิตช์อยู่สีดำนะครับ ให้เลื่อนสวิตช์นะครับ ไปตามเครื่องหมายบวกครับปึ๊บ เดี๋ยวเครื่องจะรันนะครับ โอเค เสร็จแล้วเรามาดูที่จอมอนิเตอร์นะครับ ตอนนี้นะครับจะกระพริบที่ สองศูนย์หนึ่งเก้า สองศูนย์หนึ่งเก้า คือการตั้งปีคริสต์ศักราชนะครับ เราตั้งครั้งเดียวเราก็ไม่ตั้งอีกนะครับ ปุ่มที่เราจะใช้ต่อไปนะครับ คือหนึ่งครับปุ่มแรกตรงนี้นะครับ อันนี้คือบวกนะครับ ถัดมาคือลบ ปุ่มต่อมาคือ enter นะครับ ต่อมาตัวนี้คือ clear อ่า ตัวนี้คือ backup นะครับ ตัวนี้คือ backup ต่อมาคือ clear นะครับ ตัวสุดท้ายคือการตั้งฟังก์ชันนะครับ ปุ่มที่เราจะใช้บ่อยนะครับ ก็คือปุ่มที่หนึ่งที่สองที่สามนะครับอันดับแรกนะครับ เราดูมอนิเตอร์ สองศูนย์หนึ่งเก้า นะครับ ตั้งปีคริสต์ศักราชนะครับ เราไม่ตั้งแล้วนะครับ เรากด enter ผ่าน เห็นฮะ เสร็จแล้วมันจะขึ้นด้วย สิบสอง นะครับ พอ enter ปุ๊บ สิบสอง สิบสอง นี่คือการตั้งเดือนนะครับ เราต้องการตั้งบวกลบแล้วก็กด เห็นไหมฮะ กดบวกกดลบนะฮะ พอตั้งเสร็จปุ๊บให้กด enter ทุกครั้งนะครับ ปุ๊บ นะครับ ต่อมาคือการตั้งวันนะครับ วันนี้วันที่ห้า เราก็กดบวกไปครับเป็นห้านะครับ พอตั้งเสร็จปุ๊บกด enter ครับ ปุ๊บครับ ต่อมากระพริบที่ สิบ นะครับ อันนี้คือนะครับ การตั้งชั่วโมงนะครับ ต้องการเป็นตั้งเป็นเก้าโมงก็ตั้งตั้งเป็นสิบเอ็ดโมงก็กดบวก ตั้งเป็นเก้าโมงก็กดลบ เห็นไหมฮะ พอตั้งเสร็จกด enter ครับปึ๊บ ตั้งนาทีครับ ก็กดไปครับ บวกลบต้องการเท่าไหร่นะครับ พอตั้งเสร็จให้กด enter อีกครั้งหนึ่งครับปึ๊บนะฮะ พอมาถึง ศูนย์สี่ ตรงนี้ ไม่ต้องทำอะไรนะครับ มันจะเขียนมันจะเป็นฟังก์ชันที่ ศูนย์ห้า เล็กๆนะครับ ไม่ต้องทำอะไรนะครับ เราก็กด enter ไปเรื่อยๆครับนะฮะกดไปเรื่อยๆจนมาถึงฟังก์ชันที่รู้สึกจะเป็น อ่า ฟังก์ชันที่นะครับ ฟังก์ชันที่นะครับ เริ่มจากฟังก์ชันที่ สิบเก้า นะครับ ฟังก์ชันที่ สิบเก้า ผมตั้งไว้แปดโมงให้เป็นสีแดงดูนะฮะ มันจะขึ้น สิบเก้า ข้างบนจะมีคำว่า R ตัวเล็กๆคือ red นะครับ พอผมตั้งก็ตั้งปกติบวกลบ พอตั้งไปถึงตั้งไปถึงที่นาทีเสร็จปุ๊บนะฮะ กด enter นะครับ มันก็จะมันก็จะให้ตั้งใหม่นะครับ คราวนี้จะกลับมาเป็น black เห็นไหมฮะ B ผมตั้งให้เป็นสีดำตอน สิบแปด นะครับ พอตั้งเสร็จก็กด enter นะครับ มันก็จะสลับเป็น red black อย่างเงี้ยไปเรื่อยๆนะครับ ก็ตั้งบวกลบเท่านั้นเองครับ ส่วนการจะตั้งการขึ้นลงของบรรทัดนะครับ มันจะไปอยู่ที่ฟังก์ชันที่นะครับ อ่าสามสิบเอ็ดนะครับ ก็กดบวกลบไปนะครับ ความความสูงนะครับ ความสูงกับความต่ำของบรรทัดนะครับแต่ละแต่ละตัวสูงต่ำไม่เท่ากัน ก็ตั้งที่ตรงนี้ครับ ตั้งเสร็จก็กด enter นะครับ ก็จบแล้วครับ